สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 พฤษภาคม พุทธศักราช 2555 ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ประจำปี 2555 วันนี้เวลา 18:23 นาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต ประจำปี 2555 ณ อาคารใหม่สวนอัมพร พระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร โดยมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 2,365 คน ในการนี้ได้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนและปฏิบัติหน้าที่การงาน ความสำคัญตอนหนึ่งว่า การทำงานใดๆก็ตามให้ประสบความสำเร็จ จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องเที่ยงตรง โดยจะต้องยึดหลักของความซื่อสัตย์สุจริต การอุทิศเวลา และมีเมตตาธรรม เพื่อให้บังเกิดแต่สิ่งที่ดี พร้อมทั้งสามารถนำความรู้ที่ได้เล่าเรียนมาไปใช้ในทางที่ถูกที่ควร เมื่อท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติตามที่ได้กล่าวมานี้อย่างจริงจังและจริงใจแล้ว ความเจริญก็จะบังเกิดขึ้นแก่ตนเอง สังคม และประเทศชาติในที่สุด